ในช่วงเวลาที่ต้องจากไกล
หยุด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 
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ว่าต่อโป่งมึงสิสู
มึงตีกันน้ำควยแล้วไอ้สัตว์ เย็ดแม่มึงรู้ไหมในงานมันจะเขาจะเลิกเนี่ยมึงเข้าใจไหม
ไอ้ผมบอกว่าผมเห็นอยู่นี่ผมเห็นอยู่นี่แต่ว่าผมว่าผมเรียกตัวมันว่ะ
ฮะ มึงรู้ไหมว่ามันเดือดร้อนคนอื่นเนี่ย
อืม
มึงตีกันทั้งควยอย่างมากูถามมึงในหมาสี่แม่มึงเนี่ย
ผมว่าผมเห็นอยู่ผมว่าผมเห็นอยู่
เห็นป่ะเนี่ยเขาเบิดสนุกเลยเนี่ยมึงเห็นป่ะ
อืม
นะ ฮะ
ผมว่าผมเห็นอยู่แหละแต่ว่าผมไม่บอกหรอก
วนแล้วบอกว่าผู้ใดผู้ใดเอาไหมผมหาร้อยผมจะมาจิบอก
เสียเสียเพื่ออำนาจ
เสียเบิด
แต่เขาหูสิว่าบ้านเมืองมูเจ้าเป็นจังซี่
อืมเอ้ยกูมาอ่อนซ้อนแต่เนาะ
ขี่รถมาบักไก่มาเบิ่งคนตีกัน
จะมันอยากเก่งอยากยัง
อืม
ซ้ำนี่เนี่ยกูบีบหัวกินขึ้นสิวนี่ตัว
ห่วยมึงกินสิวป่ะ
แม่นแต่ก่อนกูกินสิวแม่กูบ่มีข้าวให้กิน
เก่งขึ้นไปไปสอบโอเนสคุณ
โอ้ แม่คนจีนเนี่ย
มึงเก่งมึงเก่งหลายมึงก็มันเลี้ยงติวปริญญาตรีหุ่นบักกวามึง
เออ มึงมาเรียนตอนด็อกเตอร์คุณอ่ะ
เออมาตีกันหาผัวหาเมียซุ้มไม่ได้สมุดซุ้มไม่ได้หนังสือ
เออซุปเปอร์ไลดิกชันนารีเออ
เออ ซุ้มปัญญาอ่อนซุ้มตีคอนเทนต์
เออ
เออซุปเดียวยอดไล่
ซุ้มเตียวยอดไล่เตียวยอดวิว
ซุปซุปเปอร์ฝากเงินสหกรณ์
บักสันดานหมา
พวกหยัง
พวกหัวควย
เออ
มึงเห็นบ่เนี่ยเขาไปวันอะไรกูติดเด่นในไฟเบิ้งบ่ในหมาสี่แม่สี่พอมันนี่กูละเงินไหล
นั่น
บักนั่นกระดิวนะสาวอยู่หมาสี่แม่มันเนี่ย
เออ
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวกับไอ้บ่เกี่ยวให้เขา
มันอยู่
เรียนคีย์บอร์ดซื้อกับเงี้ยนบักกวามึง
ตีไป เออไอ้ไอ้ไปด่าคนตีกันอย่าไปด่าคนตีกันดิ
เอาบอกมึงตีกันหาพอมึงบอกกูถามมึงบักสัตว์บักสันดานหมากูควายมึงบ่เจริญกับชีวิตเด้ออำนาจเจริญมึงเป็นจังซี่มึงหาตี
เออนั่นละตัว เออ มึงเก่งไหม
ว่าแต่มึงขี่รถออกไปนี่รถ
กันหลายมึงเป็นจังซี่เนาะ
เออ
ต่ำใจ
ห่วย
เออ
พวกหยัง
พวกหัวควายดอ
เออ
พวกหมาซี่แม่กู
อืม
พวกไม่ได้หนังสือ
เออ มึงเก่งไหนมึงก็มาเป็นประธานาธิบดีพุ่นอ่ะ
เออ เออ
พุ่น
หมาตีกันเนี่ยหมาสี่แม่มึง
สี่แม่มันหรอ
สี่แม่มึงอะไร
เออสี่แม่กู
เออ
เออ
ตีเอาจับจับเขาเลิกเลิกหัวแตกไปไว้
ครับ เอาคุณตำรวจตีกันต่อครับ
เอาคุณต้องเอาพ่อแม่ เอาสองหัวครับใส่กับคุณตำรวจเลยครับ
โอ้ยเอ้ย
กูอยากเห็นไอ้
มึงก็อย่าเถียง
กูอยากเห็นข้าราชการตีกันเนาะวัยรุ่นกูเห็นตีกันหลายเดือนแล้ว
ผู้ใดที่เบิ่งเอาเห็นไม่รุ่นที่เบิ่งเอา
เห็นวัยรุ่นก็จะไปกระทืบกับเขาเอาไปเอา
ไม่รุ่นจับซอหัวขึ้นรถ
เอาตบมือให้กับคนเก่งหนะครับผ
ครับผม
มโอ้ยจะเป็นอยากให้หูจักจะเป็นอยากให้ทางอื่นหูจักเออ
บ้านเมืองกันจะเลื่อนแล้วนะ
เขาคือเอิ้นว่าอำนาจเจริญอยู่
เออคำว่าอำนาจจะเลื่อนอยู่
เออ
แล้วคือ
ทางกระทั่งแปดเลี่ยงบุญทั่วมันตีกันเลย
เออ
พวกยังก่อน
พวกหัวควาย
ด่ามันบอก
ด่ามึงอะล่ะ
เออ
บักสัตว์
มึงเห็นบ่กูเลยถึงด่าทำ
เออ
กูตีกันหาพ่อกูบอก
อืม
ไหน
ตีก็พอกูป่ะล่ะ
อืมพ่อเจ้าอยู่ไหน
พออยู่ในคุก นั่นไหนล่ะ ว้าวไปทั่วทีบทั่วแดน
ฟ้าตายตีกันแล้วฟ้าตายพุ่นไปตี
ฟังบอก
อืม
กันยุทธงยุทธาพุ่น
อืม
ไปตีกันให้ตายแล้วคนฟังกันอยุทง
เออยากยาก
อืม
มันจะปัญญา
กัน มึงเห็นบ่เนี่ยมันคนมันจุ่มออกไปเนี่ย
เออ
ฮะ
อย่าเกินเข้าไป
มามาครับมาต้องยานมาต้องยานครับ
บอกว่ารักเธอ
เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา โอ้ย